สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 17:32 น.วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ คุณพลอยไพลินมหิดลเจนเซ่นและ <coughs> คุณสิริกิติยามหิดลเจนเซ่นไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าพระโกศพระบรมศพ ชาวพนักงานประโคมมโหระทึกสังแตรฝรั่งแตรงอนปี่กลองชนะปี่พาทย์ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมศพทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรและถวายความเคารพพระราชอาสน์พระสงฆ์30 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทพพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพสำหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงศีลพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือและรองเจ้าอาวาสวัดปากน้ำถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสวดธรรมคถาพระสงฆ์4 รูปสวดธรรมคถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรถวายพระเทศและพระสวดธรรมคถา พระสงฆ์สดับปกรณ์พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมศพถวายความเคารพพระราชอาสน์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงสวดพระสวดอภิธรรมและในวันพรุ่งนี้ในเวลาประมาณ 10:30 น.จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเทเพลแด่พระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและสวดพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานฉันเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 7:05 น.วันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าโดยเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรซึ่งสวดพระอภิธรรมมาแต่คืนก่อนเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม 8 รูปซึ่งสวดพระอภิธรรมใหม่มีบทโอคาโยคาสัญโยชนานิวารณาคันถาอาสวะและเวทนาโดยสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ได้แก่สังคินีวิพังธาตุกถาปุคละปัญญัติ กถาวัตถุยมกะและมหาปัฏฐานพร้อมกันนี้ยังมีการประโคมย่ำยามใน7ช่วงเวลาได้แก่เวลา 6 นาฬิกาเวลา 9 นาฬิกาเวลา 12 นาฬิกาเวลา 15 นาฬิกาเวลา 18 นาฬิกาเวลา 21 นาฬิกาและเวลา 24 นาฬิกา ผู้แทนพระองค์นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพร้อมน้ำดื่มไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพร้อมน้ำดื่มรวม 1,250 ชุดไปมอบให้กับราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นรวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจ ทั้งนี้จังหวัดอ่างทองเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรในอำเภอเมือง อำเภอป่าโมก อำเภอไชโย และอำเภอวิเศษชัยชาญ รวม 20 ตำบล 55 หมู่บ้าน กว่า 1,300 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย 6,230 ไร่ โดยคาดว่าจะเสียหายอีกกว่า 3,800 ไร่
พระราชนิพนธ์พระมหาชนกทรงได้รับแรงบันดาลพระราชฤทัยจากการสดับพระธรรมเทศนาเชิญชมค่ะ